ค่ะแปลงนี้นะคะเราก็ยังอยู่บ้านโชคดี
เอ่อ
Okay.
นะคะ ซึ่งเป็นแปลงที่เจ้เลียงกับผู้ใหญ่ปรีชานะคะ ได้เข้ามาดูแลนะคะ และก็ได้ใช้ชุดคู่หูนะคะ ดูแลฟื้นต้นนะคะ มาได้ หนึ่งปีแล้ว ทีนี้เดี๋ยวมานั่งมามาฟังเจ้เลียงนะคะว่าก่อนที่จะเข้ามาดูแลสวนแปลงนี้นะคะ สภาพโดยรวมอ่ะเป็นยังไง และหลังจากที่ใช้ชุดคู่หูอ่ะ ฟื้นต้นดูแลบำรุงรักษามานะคะ แล้วสภาพตอนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ถือว่า ใบ ดูดีขึ้นนะคะ แต่เราไปฟังจากเจ้เลียงนะคะว่าที่ผ่านมานะคะ มันเป็นยังไงแล้วเขาดูแลวิธีการดูแลรักษานะคะ กว่าที่มันจะฟื้นกลับมา ในสภาพนี้นะคะ ดูแลกันยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวไปตามดูที่เจ้เลียงเลยนะคะ เดี๋ยวให้เจ้เลียงเล่าให้ฟังค่ะ
ก่อนใช้นะคะ ต้นมันจะมีลักษณะแบบนี้ เป็นแบบเนี้ยทั้งแปลงเลย เราไม่คิดว่ามันจะฟื้นขึ้นมาในระยะเวลาที่พร้อมที่จะเอาลูกได้ ต้นจะเป็นโรค เป็นโรคหมดร้อยร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ใช้สามเกลอมาทำให้ ใบสวยขึ้นดีขึ้นต้นสมบูรณ์ขึ้น ปีนี้กะว่าไม่ได้เลย ยังได้ยี่สิบตัน ยี่สิบตันบวกอ่ะ ยี่สิบบวกอ่ะ
อืม แปลงแปลงนี้ทั้งหมดกี่ต้น
แปลงนี้ทั้งหมดประมาณห้าร้อยต้น
ห้าร้อยต้น
ใช่
แล้วอยู่ในสภาพที่มีผลผลิตให้เราเนี่ย ประมาณกี่ต้น
เนี่ยประมาณนี้แหละ ประมาณห้าร้อยต้นนี่แหละที่มีผลผลิตทุกต้นเลย แต่ว่าต้นมันไม่สมบูรณ์ เราไม่กล้าเอาไว้เต็มที่
อืม
เราเราก็ได้แค่ไหนเราเอาแค่นั้น คือเรา เราจะพยายามรักษาต้นให้มันได้ ได้ที่ใบที่สวยให้ต้นที่แข็งแรงขึ้น และปีนี้เรากะว่ามันน่าจะได้ห้าสิบบวก
Okay.
ลักลักษณะที่เห็นเนี่ย จากที่เราเข้ามาทำตอนแรกเลย แล้วก็จนถึงปัจจุบันเนี่ย คิดว่ามันดีขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์คะ
หูดีมา แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่า ขูดต้น ต้นเป็นโรคทั้งหนอนเจาะ ทั้งเป็นมอด ทั้งต้น ต้นที่แบบเราต้องขูดรักษาแผลอะ เนี่ยเป็นแบบเนี้ย
อืม
ร้อยละเจ็ดสิบเลยอ่ะ คือเกือบทุกต้นอ่ะ แต่เราก็ยัง ยังที่เอามาจนฟื้นเอามาจากที่ว่าต้นโตมากๆ เราเอามาจนใบดำใบ ใบดำใบสวยขึ้น อันนี้ได้ไปใบหนึ่งแล้ว กำลัง กำลังเริ่มจะทำใบสอง เมื่อวานก็มาพ่นคู่หูไปแล้ว
ก็คือแปลงนี้นะคะ ลักษณะที่เห็นก็คิดว่าแต่ก่อนน่าจะโทรมเยอะมากนะคะ เพราะว่ามันมีร่องรอยของการโค่นเนาะ เพราะว่ามันมันมีเป็นบาง
ใช่
บางหย่อมเนาะ ที่แบบว่ามันบางตาไป
ที่เอาต้นออกไป
เออ เพราะว่าเนื่องจากมันรับไม่ไหวก็ต้องเอาออก แล้วก็เตรียมที่จะทำปลูกใหม่
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ คู่หูเนี่ย คือแปลงเนี้ย เรามาเรามาเริ่มทำเริ่มบูมเนี่ย คือเครื่องเครื่องรดน้ำไม่มีแป๊บนี่เขารื้อออกหมดเลยเราต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่
อืม
เราคิดว่าเราจะไม่ได้อะไรแล้วปีนี้สำหรับปีนี้นะ แต่เราก็พ่นยาพ่นคู่หูเนี่ย แล้วเราก็มาลดน้ำทีหลัง คิดว่าเวลาตรงพื้นที่ไหนแล้งๆน้ำให้ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย คู่หูเราว่าช่วยได้นะ
อืม
เพราะว่าเขาประหยัดทุกอย่างอะประหยัดน้ำประหยัดค่าใช้จ่ายอะไรประมาณเนี้ย
Okay.
แล้วเนี่ยดูแลฟื้นต้นให้กลับมาสมบูรณ์ได้ขนาดนี้เนี่ย เจ้เลียงลงทุนไปเยอะไหม ในการ
ปีนี้รู้ปีนี้ลงทุนไม่ ไม่เยอะนะ ลงทุนไปเราจำไม่ได้เพราะว่าจดไว้แต่ว่ามันไม่ได้ดูตัวเลขไงไม่ได้ดูจำไม่ได้ตัวรวมมาเป็นเท่าไหร่
อืม แต่แต่ก็คือใช้แค่หญิงเกษตรแล้วก็คู่หูเวิลด์แพลนท์
คู่หู แล้วก็มียาฆ่าแมลงบ้างมีอ่ะมีบางตัวที่มาบวกบ้างเราอยากใช้ตัวไหนเราก็มาบวกได้
อืมอืม ก็คือยืนพื้นด้วยคู่หู
ใช่
เนาะ
คู่หูเป็นตัวตั้ง
แล้วก็ช่วงที่ฟื้นต้นคือ คือแปลงนี้นะคะ ก็ ก็ได้ยินเจ้เลียงเล่าให้ฟัง แต่ก็ยังไม่เคยเข้ามานะคะ ก็เพิ่งเข้ามาวันนี้นะคะ แต่เท่าที่ได้คุยกันมาตลอดเนี่ย ก็ได้ทราบข่าวมาว่ามันโตมาก แล้วก็มีถ่ายรูปในช่วงที่มันมีผลผลิตให้ดูนะคะ ก็ถือว่าผลผลิตนะคะ ในช่วงที่มันมีผลนะคะ ลูกมันก็สวยเนาะ
ก็ใช้ได้อยู่
สวยเบ่งดีนะคะ ก็ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่าจากแปลงที่มันโทรมมากๆ กะว่าจะฟื้นต้นก่อน ปีที่ผ่านมาเนาะยังไม่เอาผลผลิต
ใช่ใช่
แต่กลับทำให้ มีผลผลิตและสามารถเก็บขายได้ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ ตัน ยี่สิบ ตันบวกหรือว่าลบ
ยี่ปีนี้ได้ยี่สิบตันได้นะบวกดีเพราะว่าเขา
อ่า ยี่สิบ กว่าตันอ่ะประมาณนั้น
อืม
ยี่สิบ กว่าตัน
ใช่
ก็ถือว่าโอเค อย่างน้อยก็ไม่ได้ขาดทุนนะคะ ในการที่เรามาดูแลฟื้นต้น นะคะ จากที่คิดว่าแปลงนี้ไม่ได้ผลผลิตเลย กะจะมาบูมต้นอย่างเดียวก่อน แล้วค่อยเอาผลผลิต แต่ก็ยังสามารถทำให้เก็บผลผลิตขายได้ตั้ง ยี่สิบ ตันนะคะ ตอนนั้นราคาเท่าไหร่คะ
ตอนที่ตัดตอนนั้นร้อยร้อยสี่สิบห้า
อืม
ร้อยสี่สิบห้า
โอเค ก็
อืม
ก็เยี่ยมนะคะ ตอนนี้เจ้เลียงรับผิดชอบอยู่กี่แปลงคะที่ทำอยู่ตอนนี้
ถ้ารับผิดชอบอยู่อะดูของคนอื่นนะสามแปลง
ค่ะ
ของตัวเองอีกแปลงหนึ่งก็สามร้อยกว่าไร่ตอนนี้
อืม
แล้วอีกแปลงหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดู ลักษณะนี้เหมือนกัน
อืม
แต่อันนั้นอะ รักษาฟื้นเร็ว แล้วเราได้ผลผลิตปีนี้ได้สามสิบบวก
อืม
สามสิบกับสี่สิบตัน
อืม
เจ้าของเก่ามาเห็นนะดีใจมากเลย เขาบอกว่าสวนเขาไม่เคยต้นงามขนาดนี้
อืม ก็สรุปแล้วนะคะ เจ้เลียงเนี่ยก็คือใช้คู่หูก็ ถ้านับปีนะคะ ก็ตั้งแต่เริ่มเปิดบริษัทตั้งแต่เริ่มมีแบรนด์ตัวนี้มาเลยนะคะเอ่อรุ่นบุกเบิกนะคะ
รุ่นรุ่นบุกเบิก
จากแต่ก่อนเคยใช้กับสวนตัวเองก่อน ก็สามารถติดตาม ชมผลงานของสวนของเจ้เลียง หรือผู้ใหญ่ปรีชาชัชวาลตการตาได้นะคะ เพราะเราก็มีคลิปอยู่ใน YouTube หลายๆคลิปนะคะที่ผ่านมานะคะ จนปัจจุบันนี้นะคะก็ได้ขยายในเรื่องของเอ่อมารับดูแลสวนของเพื่อนบ้านนะคะ ก็ทั้งหมดสามแปลง ซึ่งรวมๆก็ประมาณสามร้อยกว่าไร่นะคะ
ต้นก็
ก็ได้ใช้ชุด
ใหญ่ขึ้นโต
คู่หูมหัศจรรย์หรือสามเกลอเวอร์แพนนะคะ
เออเขาเรียกอะไรอ่ะ
ในการดูแลนะคะ ก็เดี๋ยว
มันมีหลายรุ่นแล้วก็ต้น
ผลงานต่างๆที่เจ้เลียงเขาดูแลนะคะ ก็เดี๋ยวจะเก็บมาให้ชมเป็นช่วงๆไปนะคะ ในแต่ละแปลงนะคะ ก็เจ้เลียงให้เจ้เลียงฝากเนาะสำหรับคนที่เอ่อไม่มั่นใจในชุดคู่หูว่า กล้าๆกลัวๆจะใช้ดีไม่ใช้ดีใช้แล้วมันดีจริงไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เจ้เลียงสร้างความมั่นใจให้กับคนที่ ดูอยู่นะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ
สำหรับตัวเรานะสามเกลอเนี่ย หนึ่งประหยัดเราอะอยากจะชวน
Okay.
ให้เพื่อนเพื่อนบ้านและเพื่อนที่มีสวนอยู่อะมาใช้ ไม่เป็นอันตรายกับตัวเราเองด้วย ในกรณีที่โรคไม่ระบาดมากเราไม่ต้องบวกยาฆ่าแมลงเลยใช้สามเกลอหรือคู่หูตัวเดียวเอาอยู่ค่ะ รัดอ่อน รัดอ่อนเขาก็ช่วยเราได้ มันจะไม่ทิ้งลูกมันมันอยู่ได้อะ ได้โดยที่ว่าแต่ว่าเวลาใช้คู่หูเนี่ยเราต้องใช้ตาม ตารางที่เรากำหนดแล้วจะได้ผลผลิตตามที่ใจเราต้องการหรือตามที่เราคิดว่ามันจะได้
ค่ะ อันนี้ก็เป็นการยืนยันจากเจ้เลียงนะคะ ก็เดี๋ยวคอยติดตามผลงานสวนที่เจ้เลียงรับผิดชอบนะคะ ซึ่งเราก็จะนำเก็บบรรยากาศในแต่ละแปลงแต่ละช่วงของสวนเจ้เลียง ดูแลนะคะ มาให้ชมนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเจ้เลียงนะคะ ที่พาชมสวนในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงทำใบนะคะ หลังจากนี้ก็จะ ทำใบ สะสมอาหารหลังจากหลังต่อจากนี้ไปประมาณเดือนสองเดือนนะคะ เราก็จะเริ่มทำดอกกัน ก็เดี๋ยวเรามาติดตามในช่วงนั้นอีกทีว่าในช่วงทำดอกเนี่ยทำง่ายและดอกออกดีขนาดไหนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณเจ้เลียงมากๆนะคะค่ะ
รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมายเวิลด์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร เร่งต้นเร่งผลเร็วไว ที่เกือบเช้าตายกลับงอกงามดี แตกดอกแตกช่อก็ทันใจ